ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ วันนี้ไม่ได้ไปเข้าเวรนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปเข้าเวรครับ ครับแล้วก็ กำลัง เดินทาง กลับบ้านนะครับ วันนี้กลับบ้านนะครับก็เนื่องด้วยว่า เป็นวันหยุดนะครับ4 วัน ได้พักผ่อนนะครับหลังจากที่ ทำงานมา หามรุ่งหามค่ำมาเป็นเวลาครึ่งเดือนกว่านะครับ มันครึ่งเดือนกว่าครั้งนั้นตอนที่ กลับ มาบ้านประจวบนะครับแล้วก็ พา FC ไปเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานนะครับก็หลังจากวันนั้น นะครับจนถึงวันนี้ก็เพิ่งจะกลับนะครับ ก็เป็นบรรยากาศการเดินทาง กลับบ้านนะครับ ก็ ให้ FC ดูวิวทิวทัศน์สองข้างทาง นะครับบรรยากาศ ภาคใต้ตอนบนนะครับ อากาศร้อนนะครับ แต่ก็ ไม่ร้อนเท่ากับภาคอีสานนะครับ ประมาณ35 องศา37 องศานะครับ ก็ ยังพอทนได้นะครับ ใครที่เข้ามาติดตาม นะครับช่องป้ะป๊าสตอรี่ ก็เมื่อวันก่อน ไปถ่าย นะครับช็อตสั้นก็ แดดร้อนจัดนะครับแล้วก็ไปถ่ายคลิปนะครับ ที่ไปทาสีนะครับที่สถานี วันนั้นร้อนที่สุดเลยครับ ก็เป็นบรรยากาศ เดินทางกลับบ้านครับก็ประมาณนี้ครับ สองข้างทาง ครับ ในรถก็สัมภาระ เยอะนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็ออกเวรมาตั้งแต่ 9:30 นตอนเช้านะครับ แล้วก็ เตรียมตัวนะครับ ขนสัมภาระที่จำเป็นนะครับแล้วก็ ของที่จะ ซื้อเก็บไว้นะครับแล้วก็ ใส่ท้ายรถ นะครับวันนี้รถมีน้ำหนักเยอะ นะครับประมาณ500น้ำหนักประมาณ500กิโล นะครับน้ำหนักบรรทุกเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับหน้าตาก็โทรมๆหน่อยเพราะว่าออกเวรมาได้นอน2 ชั่วโมงนะครับ ก็ พักผ่อนน้อยนะครับหน้าตาอิดโรยนะครับเดี๋ยว ก็กลับมา อยู่บ้านนะครับแล้วก็ไป เยี่ยมลูกที่อีกบ้านหนึ่งนะครับแล้วก็เยี่ยมแม่ที่อีกบ้านหนึ่งน่าจะ3 บ้านนะครับมาวันนี้4 วันก็เดินทางเหมือนเดิมนะครับก็ต้องไปให้ครบนะครับบ้านแม่บ้านลูกนะครับ แล้วก็ วันนี้มาหาครอบครัวก่อนนะครับมาหาครอบครัวก่อนนะครับก็ประมาณนี้ เป็นบรรยากาศเดินทางกลับบ้านนะครับก็6 โมง นะครับแสงเหลือน้อยแล้วครับ6 โมง ซึ่ง ไม่ได้ ทำคลิปมาตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าใกล้จะถึงบ้านแล้วเพิ่งจะทำ นะครับเพราะว่า ด้วยการอ่อนเพลียนะครับอ่อนเพลียแล้วก็การทำงานมาหลายวันนะครับ ก็อ่อนเพลียก็ แล้ว นะครับ ทาง กด YouTube นะครับก็มี กดขึ้นมาใหม่ๆเยอะนะครับ ลงคลิป ที่เป็น คลิป เป็นช็อตสั้นนะครับที่เป็นการสู้รบของรัสเซียกับยูเครนนะครับก็ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ มันเป็นคลิปที่เราชอบนะครับ เราก็เลย ความรู้สึก ไม่ค่อยจะโอเคนะครับ ก็คือ การที่มีกฎระเบียบเยอะนะครับทำให้เรารู้สึก ถอยๆนะครับไม่ท้อนะครับ ก็ หมดกำลังใจนะครับ แล้วก็ ยอดซับก็ ขึ้นช้ามากนะครับยังไม่ได้500ซับนะครับก็เกือบ500แล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศการเดินทาง กลับบ้านนะครับ กลับบ้านที่จังหวัดประจวบนะครับ ก็เป็นระยะทาง100 กว่ากิโล เป็นระยะทาง100 กว่ากิโลแจ้งเตือนขึ้นขวางหน้าจอ นะครับ ก็ขับ ช้าๆนะครับเพราะมี บรรทุกสิ่งของมาด้วย ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศการเดินทาง กลับบ้านนะครับเนื่องด้วยว่าเป็นวันหยุด นะครับวันหยุด ซึ่ง เป็นการจัดตารางหยุดนะครับล็อกหยุด นะ4 วันต่อ1 เดือน นะครับก็ทำงานตั้งแต่ต้นเดือน จนถึงปลายเดือน นะครับก็ได้หยุด4 วัน เดี๋ยววันที่1วันที่31นะครับก็เริ่มไปทำงานต่อ ก็เป็นบรรยากาศการเดินทาง กลับบ้านนะครับ ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะไปทำคลิปอะไรที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องลองนึก ว่าจะทำคอนเทนต์อะไร นะครับ พูดเหมือนจะหมดแรงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ นะครับแล้วก็ช่อง นะครับ ป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ2 ช่อง ก็ทำสำรองไว้นะครับกันช่องเสียหาย ธรรมดาอยู่ที่ทำงานนะครับก็มี Wi-Fi นะครับใช้สะดวกนะครับกลับมาบ้านก็ไม่มี Wi-Fi นะครับต้องเติมเน็ตนะแรงๆนะครับไม่แน่คืนนี้อาจจะไลฟ์สดนะครับอาจจะไลฟ์สด เก็บชั่วโมงบ้างนะครับ ก็ ยอดซับ ก็ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยครับเดี๋ยวได้ครึ่งทางนะครับก็จะไลฟ์ทุกวัน นะครับเพื่อเก็บชั่วโมงนะครับ ก็ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับ ก็ต้องการให้มี ยอดซับพอที่จะมีคนดู นะครับถ้าเราพูด เรื่องราว ที่บ้านกกอกแล้วก็ที่จำปาดง นะครับที่ทุ่งนาลุงพลแล้วถ้ามีคน เข้ามาชมนะพอประมาณ เราก็พอที่จะมีแรงมีกำลังใจที่จะพูดนะครับ ก็เนื่องด้วยว่ายอดซับยังน้อยนะครับก็ยังไม่มี การมองเห็นก็ยังน้อยอยู่นะครับก็รออีกนะครับรออีกสักระยะหนึ่งนะครับพอมี ยอดซับ พอประมาณนะครับสัก1,000 ซับนะครับ ก็จะมาพูด บ้างนะครับขอพูดบ้างนะครับ เพราะว่า อดกลั้นอดทนนะครับกับคนบางคนนะครับกับคนหลายคนนะครับก็ อยากจะ แสดงความคิดเห็นนะครับ ออกมาทางช่อง YouTube ก็ถึงสี่แยกนะครับ เป็นไฟแดง ก็เดินทางกลับบ้านนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ครับ ก็ได้เวลาพอประมาณนะครับ เดี๋ยวจะทำสักสองคลิปนะครับ เพราะว่าลงสองช่องนะครับ คลิปเดียวลงสองช่องไม่ได้นะครับ เพราะว่าทาง YouTube ก็มีกฎระเบียบนะครับ ก็มันจะลงโทษนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กับการเดินทางนะครับ ฝากช่องป้ะป๊าสตอรี่นะครับ ใครเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ป้าป๊าเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นี่ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ